สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านเลยนะคะมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมกะมาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ วันนี้นะคะป้าต๋อยกับสิพามาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ งวดที่แล้วท่านผู้ชมป้าต๋อยมาคนเดียวเนาะค่ะมาหัวค่ำคนเดียว มาขอจุดเลขธูปกับรูปแป้งเนาะค่ะ รูปแป้งป้าต๋อยได้056จุดเลขธูป060นะคะ060ก็ไปเที่ยวต่างประเทศท่านผู้ชม00บ่น่าเชื่อท่านผู้ชม ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมารัฐบาลไทย วันที่2มกราคม2569มาออก60ท่านผู้ชม แสดงว่าเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนี่ปังเนาะค่ะ วันนี้มาตามต่อจุดเลขธูปกับรูปแป้งท่านผู้ชม มาคนเดียวอีกเช่นเคย เพราะว่ามี FC ว่าป้าต๋อยถ้าป้าต๋อยมาคนเดียวนะเจ้าแม่เพิ่นให้ก็ให้อีหลีท่านผู้ชมให้เทิงต่างประเทศให้เทิงรัฐบาลไทยบ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีงวดนี้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม มาขอโชคลาภของงวดวันที่17มกราคม2569นะคะ ขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะปีใหม่ขอให้โชคดีดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมกับทีมงานเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel น้องน้ำ channel บ่าวแพ็ก channel พ่อทองแหล่คนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะสำหรับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพร้อมกับทีมงานเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาไปด้านในกัน ไปสำรวจเบิ่งก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ก็บ่เดึกเนาะค่ะก็โพเพแล้วท่านผู้ชมโพเพนะคะตะเว้นก็ค่ำไวๆบ่ทันใดนั่นมืดแล้ว5 โมงกว่าๆนี่มืดแล้วท่านผู้ชมซุ่มลาวไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งด้านในกัน ไปสำรวจก่อนจังเตรียมดอกไม้ธูปเทียนบอกกล่าวเจ้าแม่เพิ่นไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสำรวจบริเวณรอบๆแต่ว่าท่านผู้ชมป้าต๋อยเหลียวเห็นแสงอีหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะนั่นอยู่ด้านนั้นคือจังเป็นไฟไหม้แท้ท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมเบิ่ง อยู่ฝั่งตรงข้าม เหมือนไฟไหม้เลย นั่น พ่อน่ะ แตกเป็น เส้นเป็นสายมา เนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดู แปลกบ่จะว่า ไฟไหม้ต้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชม เนี่ยเนาะค่ะบริเวณรอบๆ อันนี้ก็เป็นลำห้วย ห้วยหินลาดนะคะ น้ำบกลงนะ น้ำบกท่านผู้ชม อันนี้ก็บันได บันไดลงนะคะ บันไดลงท่าน้ำ เจ้าแม่เพิ่นมาอาบน้ำอาบใน เดี๋ยวไปเบิ่งสำรวจรอบๆก่อน นี่เนาะค่ะกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ สาธุเด้อแม่เอ้ยมื้อนี้ป้าต๋อยลูกหลานแม่ล่ะ มาหาแม่ตั้งใจมาหามาขอโชคลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อเจ้าแม่เอ้ย สวยสดงดงามเนาะค่ะเนาะ กับเจ้าแม่ตะเคียน วรรณมณีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ่นยืน สาธุเด้อแม่เอ้ยลูกหลานมาขอโชคลาภเด้อ มาขอเพิ่งบุญบารมีอันนี้หุ่นยืนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ่นนางที่เอามาถวายแม่ตะรอบแรกเนาะค่ะเนาะนี่ เฮ้ย ฮะ เอาชุดนี่ จังคือจัง เอา แต่ว่าป้าต๋อยเหลียวเห็นเลข อุ้ย เฮ้ยไฟโอ้ยแม่งเข้าปาก แม่งหลาย เห็นเลขเนาะค่ะ499เออปังแท้ท่านผู้ชม งวดที่แล้วป้าต๋อยมาก็เห็นเลข499เอางวดนี้ก็มาเห็นอีก คือจังชุดแม่ขยับ ถ้าแม่นข่อยตาลาย499นะคะ อยู่ด้านบน ที่ติดอยู่ปลายหมองแขวนชุดสีเหลืองท่านผู้ชม เอาคือแม่นอุ้ย ท่านผู้ชม อยู่ซื่อนี่ป้าต๋อยเห็นหางประทัด อ๋อ หรือว่าเพิ่นซื้ออีหยังสักอย่างบ่ เมื่อกี้คือจังชุดขยับ บัดทีนี้เหลียวเห็นหางประทัดท่านผู้ชม 87829หรือว่าแม่สิให้โชคลาภตัวนี้ แต่ว่าเลข29สวยท่านผู้ชม829สวยมาก 829นะคะ เฮ้ย เอา เฮ้ย ข่อยตาลายตาฝาดบ่ อยู่ซื่อหางประทัดคือปิว หรือแม่นลม สาธุ สาธุ ข่อยต้องคิดว่าเป็นลม ลมล่ะท่านผู้ชม ลม ลม เนี่ย เบิ่งรอบๆก่อนมีหยังบ่ มาคนเดียวข้อยก็ย้านคือกันเด้ ข้อยเบิ่งคลิปบ่าวแพ็ก กำลังนั่งไหว้อยู่ งูล่ะ จะว่ามาแต่ไส เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เสียงดัง โอ้ย ว่าสิมาส่องเบิ่งด้านหลัง ข้อยก็ย้านคือกันเด้ แต่ว่าก็มีสติเนาะค่ะ ไปท่านผู้ชม ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนบอกกล่าว ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปค่ะ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคลาภ งวดที่แล้วจุดเลขธูปกับเข้า ลูบแป้งกับเข้า งวดนี้พาลูกหลานแม่สุผู้สุคนมาตามต่อเนาะค่ะ มาตามต่อขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ มื้อนี้ก็ได้ของไหว้มานิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ป้าต้อยก็ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวก็สิขออนุญาตจุดเทียนก่อนดอก ขอจุดเทียนก่อนเด้อแม่เด้อ ดีเด้ มื้อนี้บ่ลม แต่ว่าอากาศเย็นท่านผู้ชม อากาศเย็นแต่ไม่ลมนะคะ นี่ก็ได้บักพร้าวแล้วมา พร้าวน้ำหอมเนาะ แม่มัก แม่ตะเคียนวรรณมณี แต่ว่า มีแต่ FC เพิ่นว่าให้ป้าต้อยมาคนเดียว ว่าเจ้าแม่เพิ่นจังเหลือโตน ก็มาคนเดียวก็มาได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมนี่ เพราะว่ามันบ่ทันได้เดิกมาหัวค่ำ มาโผเพมานำทางนี่ ขี่รถมาบ่ทันได้ค่ำ มาฮอดพี้ค่ำ งวดที่แล้วมาบ่ค่ำท่านผู้ชม มาพ้อชาวบ้านเพิ่นก็มาขอเลขคือกันเพิ่นมาขอลูบแป้ง เว้ากันก็จนค่ำบัดทีนี้ <laughs> แต่ว่าเป็นหยังเนาะก็มีแสงไฟอยู่เขาเจ้ามาหามันใส่เบ็ด แต่ว่าแปลกท่านผู้ชม เดี๋ยวไปฟังตรงข้ามเป็นตาย้านคือหยัง ไฟไหม้ ไฟไหม้ต้นไม้ใหญ่ ไฟไหม้ต้นไม้ใหญ่นะคะ เอา ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงหัวเราะ ดังมาจากทางนี้ล่ะ สาธุสาธุ มื้อนี้ลูกหลานสิมีสติ สิบ่ตื่น ได้ยินเสียงหัวเราะ ปังแท้ท่านผู้ชม เจ้าแม่เพิ่น เรียกโตนเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ เดี๋ยวเฮ้ย หนูบ่ ก็ยังตู้เสื้อผ้าขยับท่านผู้ชม เห็นคือกันบ่ เห็นเหมือนกันไหม เห็นคือกันกับป้าต๋อยเห็นบ่ หรือว่าอีหยัง แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าบ่ชินบ่ว่าซั่น ห่วย เจ้ามาอยู่ในสถานการณ์แบบข้อยเบิ่ง นี่บ่ทันได้เดิกเด้นี่ ถ้าเดิกจักหน่อยล่ะ เดิกข้อยก็บ่กล้ามาคนเดียว เทิงเว้าเทิงจ่มข่มเจ้าของ เด้อเจ้าแม่เอ้ย อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานมาคนเดียว แต่ว่ามื้อนี้คิดไว้อยู่ดอกว่าต้องมีสติ นะคะ ก็ได้มีบักพร้าวน้ำหอมแล้วก็นม พร้อมทั้ง แต่ว่าก็เงียบดีท่านผู้ชม เงียบ แต่ว่าข้อยเห็นไฟแสงไฟอยู่ไกลๆ เขาเจ้ามาใส่เบ็ด ผู้ใดได้โชคนำแม่แน่กะมาซื้อของกราบไหว้นำแม่เด้อ ได้โชคได้ลาภ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐาน ขอโชคลาภขอพรปีใหม่กับแม่ตะเคียนวรรณมณีไปพร้อมๆ กันเลย สาธุ สาธุ สาธุเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี มื้อนี้ป้าต๋อย พร้อมทั้งลูกหลานแม่สุผู้สุคน ที่ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมี มาขอโชคลาภ มาเป็นสะพานบุญให้กับเอฟซีทางบ้าน ผู้เพิ่นตั้งหน้าตั้งตารอคอยความหวัง รอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ลูกหลานกับมื้อนี้ก็สิมาขอเลขธูป เลขธูปกับรูปแป้ง มาขอโชคลาภของงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2569 นี้ ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ย มาโปรดมาผายให้ลูกให้หลาน ผู้ลูกหลานแม่สุผู้สุคน ถ้าโชคลาภนำแม่อยู่ก็ขอให้แม่ดลจิตดลใจ เปิดเผยเลข ลูกหลานสิจุดเลขธูปก็ให้เข้าตรงๆ 3 โตตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุ สาธุ ไปขอเลขธูปนำเนาะค่ะ สาธุเด้อ หยิบออกมาเด้อ สามโตตรงๆเด้อ เจ้าแม่เอ้ย ผู้สวยสดงดงาม ขอโชคขอลาภ ลูกหลานสิขออนุญาตหยิบเลยเด้อ ตัวใดตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 นี่ ติดมืออ่อนตอนออกมาเลย นี่เนาะค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าต๋อยขออนุญาตจุดตัวนี้เด้อ แม่เด้อ สาธุ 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 สามตัวตรงๆเด้อแม่เอ้ย เฮ้ย อันนี้สั่น เฮ้ย ปักยาก สาธุ ท่านผู้ชม มาหาเจ้าแม่ ได้ยินเสียงหัวเราะ แล้วก็คือจั่งตู้ขยับ ตู้ขยับบ่พอ ชุดก็ขยับ ชุดที่อยู่หม่องแขวนนั่น เลข 499 งวดที่แล้ว ชุดสีแดงบ่ ก็ตกลงมา ก็เป็นเลข 499 มันคืองวดที่แล้วเลย บ่แน่เด้ งวดนี้ เจ้าแม่เพิ่นอาจสิให้อีกก็ได้ สามงวดติดเด้อเจ้าแม่เด้อ เนี่ย ป้าต๋อยสิขออนุญาตลูบแป้งก่อนเนาะ ลูบแป้งงวดที่แล้วป้าต๋อยลูบอยู่หม่องเก่า งวดนี้ก็สิขอลูบหม่องเก่าอีกละเด้อมัน ลูบแป้งอย่างดีว่าลืมเอาแป้งมา เออ นี่เด้ ตัวนี้เลย ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปลูบแป้ง แล้วจั่งมาเบิ่งเลขธูป ธูปกำลังไหม้ งวดที่แล้วป้าต๋อยลูบอยู่หม่องนี้ งวดนี้ก็สิขอลูบอยู่หม่องเก่าอีกนี่แหละ เพราะว่าเลขเข้าอยู่หม่องนี้ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานมาขอโชคลาภมาลูบแป้งเด้อ ขออนุญาตฉีดน้ำอบพรมน้ำหอมให้ หอม ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เอ้ย ขออนุญาตประพรมน้ำอบน้ำหอมให้ ให้หอมหอม สิลูบแป้งตรงนี้เนาะค่ะ ลูบแป้งอย่างดี ป้าต๋อยลืมเอาแป้งมาก็พอดีละ มาได้แป้งอยู่นี่ แป้งก็หอม น้ำหอมก็หอม เด้อแม่เอ้ย สิให้โชคให้ลาภก็เผยให้เห็นเลย สามโตตรงๆ เลย ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยเด้อ ท่านผู้ชมได้ยินไหม ได้ยินคือเสียง คือป้าต๋อยได้ยินบ่ สาธุ ได้ยินเสียงเจ้าแม่ สองครั้งแล้วนะคะ สองครั้งแล้ว คือจั่งเสียงดังก้องอยู่ในนี่ สาธุ สาธุเด้อ อย่าตื่นอย่าถ่วง ลูกหลานแห่งมาผู้เดียว เอ้า เห็นเลขแล้วท่านผู้ชม เห็นเลขขึ้นเหรอ เดี๋ยวเอากล้องมาดูด้วยกันเลย มาเบิ่งอีตรงที่ป้าต๋อยลูบแป้ง ลูบอยู่หม่องเก่า แล้วก็เห็นเลขขึ้นแล้วท่านผู้ชม ไปค่ะ เดี๋ยวเอากล้องมาเบิ่งนำกันเลย ไปค่ะท่านผู้ชม เอากล้องไปเบิ่งนำกันเลยที่หม่องป้าต๋อยลูบแป้งเนาะค่ะเนาะ ป้าต๋อยเห็นเลขขึ้นชัดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขธูป เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะคะ เนาะค่ะ สาธุเด้อ มื้อนี้ป้าต๋อยมาลูบแป้งก็ขอสามโตตรงๆ เด้อแม่เด้อ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะ ขอสามโตตรงๆ เด้อ เจ้าแม่เอ้ย เนี่ย มือบ่นิ่ง เดี๋ยวป้าต๋อยขออนุญาตตั้งกล้องเด้อ เพราะว่ามือไม่นิ่งนะคะ ลูบตรงที่เดิมท่านผู้ชม ลูบหม่องเก่าเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ถ้าไปลูบหม่องอื่นก็ขรุขระ แล้วก็คือจั่งแม่เพิ่นสิให้อยู่หม่องนี้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคือป้าต๋อยบ่ เนี่ย ท่านผู้ชมดูเห็นเป็นเลขตัวใด แต่ว่ามันเป็น เดี๋ยวป้าต๋อยสิเอาซี้ให้เบิ่ง ขออนุญาต ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด เห็นคือป้าต๋อยบ่ หรือว่าสิเห็นต่าง ตัวนี้นะคะเนี่ย เป็นคือเลข 8 แต่ว่า 8 8 ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้เป็นเลข 6 เด้อนี่ นี่เห็นบ่ นี่ ป้าต๋อยมีความรู้สึกว่าเป็นเลข 6 นี่ นี่เป็นกลมๆ อยู่นี่ เป็นปริศนาบ่ อันนี้เป็น 6 5 0 ตัวเล็กนะคะนี่ 650 หรือว่า 850 นะคะ เบิ่งอีกอันหนึ่งก็คือ มี 6 มี 8 มี 5 มี 0 6 กับ 8 อยู่ในตัวเดียวกันท่านผู้ชม ถ้าตัดหม่องจั่งซี้ออกก็เป็นเลข 6 650 ถ้าเบิ่งเต็มๆ แบบนี้ คันว่า 8 ข้างล่างนี่คือแหว่งไป ปริศนานะคะ ท่านผู้ชม FC เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโชคแต่ละคนดวงแต่ละคนบ่คือกัน ที่ป้าต๋อยเห็นก็คือ 650 650 850 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันท่านผู้ชม เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม โอ้ย ตกใจเหมือนกำลังเบิ่งเลขรูปแป้ง เนี่ย อยู่ดีๆ ชุดสีเขียวก็หล่นลงมา ลมคือลมบ่แฮง อุ้ย ชุดสีเขียว เอ้า แต่ว่าป้าต๋อยจำได้ มี FC เม้นว่าบ่แม่นเจ้าแม่เพิ่นอยากใส่ชุดสีเขียวบ่ เจ้าแม่เพิ่นอยากใส่ชุดสีเขียวบ่ FC เพิ่นเม้นมาแบบนั้นเนาะค่ะ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ดูดีๆ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ป้าต๋อยเห็นก็มี 650 แล้วก็ 850 อย่าลืมว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ 950 650 850 950 อ่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องกะมาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เพิ่นก็ได้ให้แล้ว แต่ว่าก็สิดึกก็สิค่ำมืด ป้าต๋อยเอาส่ำนี้เด้อบัดทีนี้ ลูบแป้งเนาะ ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเลยท่านผู้ชม ถ้าท่านใดเบิ่งบ่ทันก็แคปไว้เนาะค่ะเนาะ ตามนั้นเด้อค่ะ โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อ มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเลยท่านผู้ชม เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ เบิ่งเลขธูปแล้วป้าต๋อยก็สิขอโตลานี่ อ้าว เลขธูป เอ้า เลขธูปตัวใดน้อนี่เนาะ เลขธูปที่มาจุดขอกับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ แม่เพิ่นให้แล้วเด้บัดทีนี้ 715 715 ท่านผู้ชม 715 นะคะ สาธุเด้อ ปังๆ เด้อเจ้าแม่เอ้ย อุ๊ย เฮ้ย ท่านผู้ชม พอให้เบิ่งเลขธูปเบิ่ง เลขธูปล่ม เอา โอ้ย เลขธูปล่มนะ เดี๋ยวเบิ่งลายนี่เด้อบัดทีนี่ เอาให้เอฟซีเบิ่ง เอา เบิ่งลายใดบัดทีนี่ เดี๋ยว ขออนุญาต อุ้ย นี่เนาะค่ะ เนี่ย เบิ่งลายนี่เด้อบัดทีนี่ 715 เอา โชคดีเฮงๆ ปังๆ กัน เลขธูป 715 เนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อ โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อ จ้ะ ต้อยกะสิโตลากลับเด้อบัดทีนี่ ตกใจ เก็บสาดเก็บเสื่อ อุ้ย เลขธูปอยู่ดีๆ กะหงายหน้าหงายหลังท่านผู้ชม เอา กะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ลูบแป้ง เลขที่ป้าต๋อยลูบแป้งเนาะค่ะ 650 หรือ 850 950 ท่านผู้ชม เลขธูป 715 ก็ตามนั้น สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เป็นของงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นี้นะคะ เจ้าแม่เพิ่นให้แล้ว ลูกหลานก็สิขอลาโตลากลับเด้อบัดทีนี้ บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง ขนคิงลุกขนหัวลุกแล้ว เบิ่งเลขธูปอยู่ดีๆ ธูปก็กลับหน้ากลับหลัง กลิ้งไปกลิ้งมา ต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชม เอา โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่าน สำหรับมื้อนี้ป้าต๋อยก็สิขอโตลากลับ มันสิเดิกเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ